Hello Hello สวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้คุณครูน้ำใจ พาเข้าสวน mini garden ของคุณครูนะคะ มาต้อนรับกล้วยไม้ที่คุณครูสั่งซื้อมาใหม่นะคะ ก็คือเจ้าต้นนี้แหละค่ะกอนี้ค่ะ ไม่มีชื่อนะคะ <laughs> น้องเขาไม่ได้ติดป้ายชื่อไว้ให้ แต่สวยเนาะ ครูก็มาใส่ อันนี้เป็นต้นที่น้องเขาให้ฟรีนะคะ ครู F มาจาก สั่ง F จากร้านกล้วยไม้ของน้องจิตรพรนะคะ แต่ก่อนนี้น้องก็ให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นที่สั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อ2ต้นแล้วก็ได้ฟรี1ต้น <laughs> โชคดี น้องเขาใจดีเขาให้มาสวยนะคะ ถึงจะกอเล็กๆแต่ก็สวย ครูก็มาเสียบใส่กระถางเก่านะคะ ซึ่งผูกติดกับต้นวาสนานะคะ ต้นดอกวาสนาโรยไปแล้วนะคะ ดอกโรยไปแล้วนะคะ ดอกโรย เสียดายเนาะ น่าจะอยู่นานๆ ประมาณสัปดาห์เดียวนะคะ เขาก็โรยละ ตอนนี้ก็เป็นเอื้องสายนะคะ ยังไม่ถึงเวลาออกดอกเอื้องสายนะคะ มาดูกลุ่มกล้วยไม้กลุ่มนี้ค่ะ ช้างนะคะ ช้างแดง <laughs> ที่ครูให้สมญานามเขาว่าแม่ช้าง เพราะว่าช่อเขายาว ช่อเขายาวนะคะ ดอกออกเป็นพวงเลย นี่ยังบานไม่สุดนะคะเนี่ย ยังมีเล็กๆอยู่ กลุ่มเล็กๆ ยังบานไม่สุดนะคะ ครูชอบช่อนี้นะคะ เต็มจอพอดีเลย <laughs> เต็มจอในโทรศัพท์มือถือครูพอดีเลย ครูใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะคะ ถ่ายวิดีโอ นี่ค่ะ อันนี้ได้2ช่อ อันนี้ก็ออกเต็มแล้วค่ะ ส่วนต้นข้างในยังไม่มีวี่แววว่าจะออกช่อนะคะ ครูก็อดรนทนไม่ได้อยากเห็นดอกเนาะ ก็เลยสั่งซื้อมาเลยนะคะ สั่งซื้อมาทันใจกว่า <laughs> ทันใจกว่านะ ได้เห็นเลย แต่ลูกช้างนี่ก็ พวงเขาก็จะ เล็กๆนะคะ กำลังจะโรยนะคะ กำลังจะโรยลูกช้าง แม่ช้าง <laughs> กับลูกช้างเลยมาแขวนกันไว้ใกล้ๆนะคะ แล้วนี่ก็โรยไปหมดแล้วค่ะ ต้นนี้หอม ช้างก็หอมนะคะ อันนี้ก็หอมมาก โรยละเหลือดอกเดียวก็กำลังจะไปนะคะ กำลังจะจากไปอีกแล้ว ชมไปเรื่อยๆนะคะ สดชื่นยามเช้าค่ะ สดชื่นยามเช้านะคะนี่ค่ะ กล้วยไม้แคทริยาของโปรด <laughs> ดอกที่โปรด นี่ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ครูได้รับมาเมื่อวานนี้เอง ไปรษณีย์เอามาส่งให้ นะคะ ไปรษณีย์มาส่งให้ตอนประมาณ บ่ายสี่บ่ายห้านี่แหละค่ะ บ่ายสี่มั้งเพราะครูไปทำธุระข้างนอก ไปเที่ยวบิ๊กซี พาคุณหลานไปกิน ไอติม <laughs> กลับมาก็กล่องเบ้อเริ่มเลยวางอยู่บนโต๊ะ <laughs> วางอยู่บน ม้าหินอ่อนนะคะหน้าบ้าน สวยค่ะ สีเข้าหวานแหววเนาะ เดี๋ยวครูจะอัปเดตตอนเข้าบานเต็มที่นะคะ นี่เขาเริ่มมาบานที่บ้านครูเมื่อเช้านี้เอง นะคะส่วนดอกอื่นก็โรยแล้วค่ะอันนี้ก็โรยแล้ว อันนี้ก็โรยแล้ว เริ่มโรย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  ข้างในก็ยัง พอดูได้นะคะ สีโอรสอ่อนๆแต่ก็โรยไปหลายดอกแล้วค่ะ นะคะ ก็โรยไปหลายดอกแล้วช่อนี้ติดไม่กี่ดอกเอง เพราะว่าเข้ามาก็ร่วงมานะคะดอกอ่อนก็ร่วงไปก็คงจะอบและร้อนนะคะ นะคะ ฮาวายสตาร์ ที่ครูบอกว่าอยู่ยงคงกระพันเนี่ยเขาก็อยู่นานมากอยู่เป็นเดือนเลยล่ะค่ะเนี่ย สองกระถางนี้นะคะ แต่ก็กำลังจะไปแล้วค่ะ คงไม่รอดแล้วค่ะสัปดาห์นี้ คงไม่รอดนะคะ ถ่ายภาพสวยๆเก็บไว้ดูก่อนที่เขาจะจากไปนะคะ นี่ค่ะ ก้านดอกนี้เหลืองละ ก้านดอกสีเหลืองเนี่ยเตรียมไปแล้วค่ะ เตรียมจะหล่นแล้วค่ะ กอนี้ค่ะมาใหม่ค่ะ มาใหม่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวแอบดูชื่อก่อน น้องก็เขียนให้ใจรัก ใจรักชื่อใจรักใจรักเดเนลี่ <laughs> เดเนรี่หรือเคเนรี่เนี่ย ใจรัก เอาสั้นๆกันแล้วกันนะภาษาไทยจำง่ายๆชื่อใจรักนะคะ สวยจัง ถึงดอกจะเล็กนะคะ แต่เวลาเข้ากล้องแล้วเขาโอ้โห เปล่งประกายรัศมียิ่งใหญ่จริงๆ ใจรัก ได้มา5ดอก นะคะบานเต็มที่แล้ว หอมอยู่นะหอม ช่อนี้ก็จะไปละ นะคะ จะไปละหลายกอเลย หลายกระถางเลย กอนี้ได้มา2ดอกนะคะ ดอกที่บานเขาก็จากไปแล้วค่ะ ดอกที่บานจากไปแล้วคุณครูก็ตัดก้านละตัดก้านทิ้ง เดี๋ยวรุ้น2ดอกนี่ค่ะ รุ้น2ดอก ลักษณะเขาก็จะคล้ายๆกับ ฮาวายสตาร์นี่แหละค่ะแต่ดอกเขาเล็กกว่า นะคะ ฮาวายสตาร์กลีบดอกจะใหญ่กว่า นะคะ ที่ปากดอกเขาก็จะเป็นจุดๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะม่วงๆลักษณะเช่นเดียวกับใจรักเนี่ยใจรักกับปากดอกก็เป็นจุดๆๆๆเห็นไหมคะ จุดๆม่วงจุดๆม่วงวันนี้ไม่ม่วงนะแดงเนาะ จุดแดง อันนี้ก็จุดแดง ฮาวายเขาจุดม่วง ฮาวายเขาจุดม่วงเห็นไหมคะ อันนี้เขาจุดแดง สวยงามก็คนละแบบ <laughs> เพื่อนบ้านแซว ไหนพี่บอกพี่จะพอแล้ว เต็มสวนพี่แล้วไงแขวนไว้เต็มเลย แขวนไว้เต็มเลย คุณน้ำใจก็เลยบอกน้องเขาว่า พอแล้วสำหรับวันนี้ <laughs> วันต่อไปมีตังสั่งอีก นะแข่ง F กับเขาอีก ครูส่วนมากจะ F ไม่ทันนะคะ F ไม่ทันคนอื่นเขาก็คว้าไปหมดเลย ดอกที่คุณครูชอบนะ F ไม่ทัน นะคะเราก็ไม่ได้ แต่บางครั้งเรา F ทันก็ได้มา ก็ได้มาแบบนี้แหละค่ะ <laughs> ความสุขเนาะ ตื่นมาก็ กาแฟ ดื่มกาแฟ ชมสวน นึกสนุกก็ ถ่ายวิดีโอไว้ดูเล่น นะคะ ดูคนเดียวก็ไม่สนุก ก็ต้อง ให้เพื่อนเพื่อนที่ ชอบกล้วยไม้ดูด้วยนะคะ ทั้งคนที่ชอบกล้วยไม้แล้วก็คนที่ไม่ได้ชอบกล้วยไม้ <laughs> ก็อาจจะชอบภายหลังนะ แต่แรกคุณครูก็เฉยๆกับกล้วยไม้ แต่มีกล้วยไม้อยู่ชนิดหนึ่งแหละที่อยู่ในใจครูตลอด ก็คือ อันนี้แหละค่ะ แคทริยานี่แหละค่ะ อยู่ในใจตลอดเลย นะคะ ส่วน พันธุ์สายพันธุ์อื่นคุณครูก็เฉยๆนะคะ แต่พอได้เห็นกล้วยไม้ของคนอื่นใน Facebook เนี่ย ในเพจใน Facebook ที่เขาขายกันนะคะ คุณครูน้ำใจก็ ชอบหลงไหลขึ้นมาทันทีเลย นะคะ ทันทีเลย เลยต้อง stop เรื่องอโกนิมาบอนสีไว้ก่อน ตอนนี้ขอมาชื่นชมกล้วยไม้ก่อนนะคะอโกนิมาบอนสีอย่าเพิ่งน้อยใจนะ คุณครูก็ยังซื้อมาเรื่อยๆแหละ แต่นานๆทีจะไม่ซื้อบ่อย <laughs> ไม่ซื้อบ่อยเหมือนกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ครูเนี่ยโอ้ ถ้า F ได้ก็เอาอะค่ะ สั่งซื้อเลยนะคะ ก็ของชอบ ถ่ายภาพยามเช้าเนี่ยสีเขาสวยจริงๆนะ ตอนแรกครูก็ไม่เชื่อนะครูไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการถ่ายภาพเท่าไหร่ นะคะเพราะเราไม่ได้ มาทางด้านโสตทัศนะ ครูน้ำใจไม่ได้ สอนวิชาโสตวิชาอะไรเราไม่ได้ศึกษาเรื่องการถ่ายภาพ นะคะ ครูน้ำใจก็สอนภาษาอังกฤษมาตลอด <laughs> สอนภาษาอังกฤษเด็กๆมาตลอด นะคะก็เลยถ่ายภาพไม่เก่งนะคะ ถ่ายภาพไม่เก่ง ก็ตามมีตามเกิด <laughs> ถ่ายไปเรื่อยๆ ก็ได้ความรู้อย่างหนึ่งจากป้าสุอินดี้นะ เราดู Facebook นี่ก็ ก็มีประโยชน์ <coughs> หลายอย่างนะคะ โทษมันก็มีแหละ พวกมิจฉาชีพเนาะ กลัวพวกมิจฉาชีพหลอกขาย แล้วก็ส่งของมาไม่ตามปกว่างั้นเถอะ แต่เรื่องกล้วยไม้เรื่องต้นไม้เนี่ย <coughs> ถ้าเราจ่ายเงินเลยเนี่ย แล้วก็รู้จัก เราซื้อเขาบ่อยๆเนี่ยเขาไม่โกงเรา ก็จะได้ของจริงของแท้ของที่เราต้องการ นะคะ เสียงเครื่องบินมาอีกแล้ว คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ เพราะครูอยากส่องนานๆค่ะ ครูอยากส่องนานๆดูไปดูมาดูให้ชื่นใจดูให้ฉ่ำใจ นะคะ ดูเป็นเพื่อนกันค่ะ นะคะ ดูเป็นเพื่อนกันนะคอยลุ้นนะช่อนี้จะออกดอกเมื่อไหร่ ออกดอกแล้วครูจะถ่ายทำให้ดูทันทีเลย ครูก็เข้าชมรมกล้วยไม้กับเขาด้วย นะคะ ดูแต่ของคนอื่นนะให้คนอื่นดูของเรามั่ง <laughs> ดีไหมคะ นะครูก็ว่าสนุกดีนะ ดูของคนอื่นฝ่ายเดียว ให้ฝ่ายอื่นมาดูของเรามั่งนะ ผลัดกันดู <laughs> ดีไหมคะ แบ่งปันด้วยแล้วก็ ผลัดกันชื่นชม สวนใครมีอะไรก็ส่งมาดูกันนะคะ เราก็ชื่นชมกันไป เนี่ยของครูยังมาทางนี้อีก นะคะ อันนี้ก็เอื้องสายรอรุ้นนะคะ ทิ้งใบเมื่อไหร่แล้วก็บอกว่าเขาก็จะออกดอก ประมาณเดือนมีนาเมษานี่ค่ะ เขาก็บอกว่าจะออกดอกประมาณช่วงนั้นนะคะ กล้วยไม้ ทางนี้ยังไม่มีดอกเลย เคยมีค่ะแล้วดอกเขาก็ร่วงไปแล้ว ก็จะเหลือแต่ ใบนะคะ ใบเขาก็เขียวดีอ่ะ ครูว่าคงไม่ตายง่ายอยู่กับครูอ่ะ ต้นที่เลี้ยงยากนะคะต้นไม้ที่เลี้ยงยากที่คุณครูทำอยู่เนี่ย บอนสีค่ะ บอนสีเลี้ยงยาก นะคะ เลี้ยงยากแล้วก็ทนุถนอม ลำบาก แล้วก็สัตว์พวกอะไรล่ะหนอนเหนินเนี่ยก็ชอบรบกวน อันนี้ไม่ค่อยนะคะ มีแต่นกแล้วค่ะ เขาแอบมาจิก จิกอะไรคะ ครูก็นึกมาจิกดอก เขามาจิกอันนี้ค่ะเนี่ย จิกไอ้กาบอันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จิกอันเนี้ย จิกไอ้กาบที่หุ้มก้านต้นอะไร ต้นกล้วยไม้เนี่ยแหละค่ะ ก็จิกจิกจิกไป สงสัยไปสร้างรังมั้งค่ะ เนาะ ไปสร้างรัง เอาละค่ะ 15 นาทีแล้ว ครูต้องขอจบวิดีโอคลิปนี้แล้วค่ะ ด้วยแคทริยาสีม่วงอ่อนอมชมพูนี่นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าดอกเขาบานเต็มที่ ครูจะถ่ายวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับ 638 ท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามคุณครู อาจจะดูของคุณครูไม่กี่คนครูก็ชื่นใจแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีมีความสุขสำหรับวันจันทร์วันแรกแห่งการทำงานนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you again next time ค่ะ